สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนระดับชั้น ป ห้า และ ป หก ครับ พบกับครูโจ้ครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ก็วันจันทร์เนาะนะครับ เรายังคงคุยถึงเรื่องห้องครัวนะครับ ห้องครัว ห้องครัวคืออะไร รู้ไปแล้ว ถูกไหมครับ แต่ห้องครัวมีอะไรบ้าง อ่า นะครับ แล้วห้องครัวเนี่ยนะครับ มีอุปกรณ์หลายๆอย่าง รู้ไหมว่าอะไรน่าจะสำคัญอีก นอกจากอ่าอ่างล้างจานหรือพวกเตาแก๊สต่างๆ ทุกครั้งที่เรารับประทานอาหารครับ เราจะนั่งรับประทานอาหารที่ไหน อ่า โต๊ะอาหารใช่ไหม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาคุยถึงเรื่องการจัดโต๊ะอาหาร โดยโต๊ะอาหารเนี่ยครับ เป็นเครื่องเรือนที่ใช้นั่งรับประทานอาหารในครอบครัว การจัดโต๊ะอาหารให้สะอาดและสวยงามเนี่ยนะครับ เพื่ออะไร เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหาร ใช่ไหมลูก โดยหลักการจัดโต๊ะอาหารเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ หรือหัวข้อก็ไม่ได้มีเยอะมากมายนะครับ รู้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง ตามหลักแล้วมีอะไรบ้าง เรามาดูกันครับนะครับ หลักการจัดโต๊ะอาหาร เราจะเน้นเรื่องความสะอาด เออ ความสะอาด ความสะอาด สะอาดที่นี้คืออะไร ความสะอาดคือทั้งอาหารและภาชนะที่ใส่อาหารเนี่ย โต๊ะเก้าอี้นะครับ จะต้องดูแลให้มีความสะอาดอยู่เสมอ ถูกไหม ควรมีช้อนกลางไว้ตักอาหาร เพื่อต้องการอะไร ตอนนี้ก็ป้องกันโรคนะครับ การติดโควิด การติดไข้หวัด การติดอะไรก็แล้วแต่ เราต้องมีความสะอาดอยู่เสมอ ต่อไปครับ ความเป็นระเบียบ อะไรคือความเป็นระเบียบ ฉันนั่งกินข้าวทำไมฉันต้องทำเป็นทำเป็นระเบียบอีกหรอ จริงแล้วไม่ใช่ครับ เราควรจัดวางสิ่งของเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารเนี่ย ให้เป็นระเบียบเพื่ออะไร เพื่อหยิบใช้สะดวก อ่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่ แก้วน้ำ ขวดน้ำ น้ำดื่ม นะครับ เราควรวางให้เป็นระเบียบ และสิ่งสุดท้ายครับ การตามมาก็คือความสวยงามนะครับ ความสวยงาม เพราะอะไรถึงต้องเน้นเรื่องความสวยงาม เพราะทุกครั้งที่เรารับประทานอาหาร เราก็อยากมีโต๊ะสวยๆรับประทานใช่ไหม เพื่อเพื่อสร้างบรรยากาศนะครับ ในการรับประทานอาหาร ให้อาหารเนี่ยมีความอร่อยมากขึ้น ให้เราอยากรับประทานอาหารมากขึ้น ถูกไหมครับ ถูกไหมนะครับ โดยวิธีการจัดโต๊ะอาหารก็ไม่ยากครับ ก็คือพวกเก้าอี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องจัดวางให้ครบตามจำนวนคนนะครับ แล้ววางในตำแหน่งที่สะดวกในการรับประทานอาหาร ถูกไหมครับลูก จานช้อนส้อมครับ เราก็ควรจัดวาง ให้ดี ช้อนอาจจะอยู่ขวาหรือช้อนส้อมอาจจะอยู่ในจานเลยก็ได้ นะครับแล้วแต่เราจะจัด นะครับอาหารลูก จัดวางนะครับแกะถุงใส่วางหรือทำเสร็จใส่วางไว้กลางโต๊ะให้สะดวกแก่ผู้ที่รับประทานอาหารร่วมกัน นะครับแล้วเครื่องดื่มนะนะครับพวกน้ำนะครับเราจะจัดวางไว้ด้านขวาเยื้องไปด้านบนนะครับเพื่อที่มือของเราเนี่ยจะได้ไม่โดนแก้วนะครับไม่โดนแก้วน้ำหกได้ง่าย นะครับยากไหมการจัดโต๊ะอาหาร ไม่ยากเลยเนาะ นะครับเรามาดูกันครับ หลังจากที่เราทานรับประทานอาหารเสร็จแล้ว การทำความสะอาดโต๊ะอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญ นะครับเรายังยึดถึงความสะอาดอยู่ นะครับการทำความสะอาดโต๊ะคืออะไรอีกก็คือการเก็บภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้รับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ไปไว้ที่อ่างล้างจาน แล้วใช้ผ้าหมาดเนี่ยครับกวาดเศษอาหารบนโต๊ะทิ้งลงถังขยะโดยเราจะไม่กวาดทิ้งบนพื้นนะครับเพราะอะไร เราจะทำงานหลายรอบลูกนะครับ ถ้าเรากวาดทิ้งบนบนพื้นเราก็ต้องเอาไม้กวาดมากวาดอีกถูกไหมแต่ถ้าเรากวาดเศษอาหารทิ้งลงบนถังขยะเลยหรือถุงขยะเลยเราก็จะเสร็จในทีเดียว ถูกไหมครับ โดยการทำความสะอาดโต๊ะอาหารครับ เออนะครับ เราใช้ผ้าชุบน้ำบิดมาเช็ดคราบอาหารบนโต๊ะแล้วเช็ดตามด้วยผ้าแห้งที่สะอาดเพราะอะไรถึงต้องเช็ดตามด้วยผ้าแห้งที่สะอาดเพราะอะไร หากบางทีเรา โต๊ะเราเป็นไม้แล้วเราใช้ ผ้า ที่เปียกแล้วไปถูโต๊ะจะทำไมลูก โต๊ะจะทำไมครับอ้าวโต๊ะก็จะพองใช่ไหม นะครับบางทีไม่ใช่ไม้แท้ๆอย่างเงี้ยนะครับก็โต๊ะอาจจะพองได้เราจึงต้องใช้ ผ้าแห้งครับ เช็ดตามไปด้วย โดยครูโจ้ก็จะแนะนำหนึ่งเรื่องการทิ้งเศษอาหารเนาะ นะครับการทิ้งเศษอาหารลงถังขยะนะครับเราควรนำถุงพลาสติกครับ ใส่ลงไปในถังขยะก่อนโดยใช้ปากปากถุงครอบพลาสติกครับครอบปากถังขยะเพื่อให้เศษอาหารนะครับ นะครับเพื่อให้เศษอาหารใส่ลงในนั้นหรือใส่เศษอาหารลงในนั้นจากนั้นครับเราควรมีฝาปิดถังขยะครับไว้เพื่อป้องกันอะไรลูกพวกแมลงต่างๆแล้วก็สัตว์ใช่ไหมเช่นแมลงวันแมลงสาบพวกมดพวกหนู นะครับนี่คือการทำความสะอาดโต๊ะอาหารยากไหมลูกยากไหม คิดว่ายากไปไหม นะครับ ต่อไปครับเมื่อไหร่ที่เราคุยถึงเรื่องโต๊ะอาหารแล้วสิ่งที่เก็บอาหาร เราก็คงพ้นไปไม่ได้นอกจากตู้กับข้าวก็ยังคงเป็นตู้เย็น นะครับแล้วหลายๆบ้านเดี๋ยวนี้คุณโจ้เชื่อว่าจะไม่ค่อยเก็บกับข้าวไว้ในตู้กับข้าวแล้ว นะครับเพราะว่าจะรักษาระยะเวลาได้ช้าลงเราจึงต้อง เอ่อเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อรักษาให้ยาวนานขึ้น ถูกไหม นะครับโดยการจัดตู้เย็นเนี่ยนะครับเราก็ควรแยกประเภทอาหาร ให้เป็นหมวดหมู่เช่น เนื้อสด ผัก ผลไม้ น้ำ นะครับเราควรจัด เห็นไหมครับเราควรจัดให้ดี นะครับจัดให้เป็นระเบียบเพื่อง่ายต่อการ หยิบ ถูกไหมครับ จัดอาหารเข้าตู้เย็นโดยจัดใส่ช่องในตู้เย็นให้เหมาะสม เพื่อลดอุณหภูมิครับพอดูอุณหภูมิพอเหมาะสำหรับการเก็บอาหารชนิดนั้นถ้าคุณโจ้ถามว่า เราเอาผักไปใส่ในช่องฟรีซข้างบน เราคิดว่าผักจะแข็งไปไหม เออ ถ้าเราเอาน้ำแช่ไว้ในช่องฟรีซนานเกินไป คิดว่า จะแข็งเกินไปไหม นะครับอุณหภูมิแต่ละอุณหภูมิแต่ละช่องอาจจะไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บให้อย่างเหมาะสม และสุดท้ายครับเราต้องหมั่นทำความสะอาดตู้เย็นให้สะอาดอยู่เสมอ เออแล้วเป็นไงครับทุกครั้งที่หมั่นทำความสะอาดตู้เย็นเราจะทำได้อย่างโดยโดยวิธีใด พอรู้ไหม รู้ไหม โดยการทำความสะอาดตู้เย็นครับ มีอยู่สี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับคุณโจ้เชื่อว่ามีอยู่สี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับแล้วเด็กป ห้า ป หก ก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ นะครับโดยหนึ่งครับเขาบอกว่าถอดปลั๊ก แล้วนำอาหารที่อยู่ในตู้เย็นออกมานะครับออกมา แล้วยังไงลูกเป็นไงหลังจากนั้นนะครับให้เราถอดชั้นวางสิ่งของไปล้าง ไปล้างให้สะอาดก่อนนะนะครับแล้วผึ่งแดดหรือใช้ผ้าแห้งเนี่ยนะครับ เช็ดให้แห้ง นะครับ หลังจากนั้นครับ พอชั้นวางออกหมดทุกอย่างแล้วล้างแล้วเราลองมาใช้ฟองน้ำครับหรือผ้าหมาดๆก็ได้ นะครับเช็ดภายในตู้เย็นให้สะอาด เพราะบางครั้งเราอาจจะมีแกง มีเนื้อหมู มีคราบผักมีน้ำผักที่หกอยู่ติดตามฝาตู้เย็นหรือผนังตู้เย็นนะครับเราควรที่จะต้องทำความสะอาดช่วงนั้นด้วยเพื่อไม่ให้ตู้เย็นเกิดกลิ่นเหม็น นะครับเมื่อไหร่ที่ เช็ดภายในตู้เย็นสะอาด ถอดชั้นวางสิ่งของไปล้างแล้วสะอาดแล้วเช็ดให้แห้งแล้ว สุดท้ายครับเราก็กลับมาประกอบชั้นวางเข้าที่เดิม แล้วจัดวางอาหาร ให้เป็นระเบียบ นะครับโดยการจัดวางอาหารเมื่อกี้คุณโจก็ได้บอกแล้วว่าควรจัดตามช่องที่เหมาะสม นะครับ ถูกไหมนะครับหลังจากนั้นครับเราก็ต้องเสียบปลั๊กตู้เย็นตามเดิมเพื่อให้ตู้เย็นนั้นได้ทำงาน เป็นไงครับ ป ห้า ป หก สำหรับการ ดูแลการจัดหรือการทำความสะอาดทั้งโต๊ะอาหารและตู้เย็นเนี่ยยากเกินไปไหม นะครับเพราะอะไรถึงยังต้องคุยถึงเรื่องในบ้านเพราะช่วงนี้ส่วนใหญ่นักเรียนก็ยังอยู่ที่บ้าน นะครับการทำ สิ่งเหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่อยู่ภายในบ้าน นะครับคุณจ้อจึงมีกิจกรรมท้ายบทครับอยากรู้เหลือเกินครับ ว่ารูปการจัดโต๊ะ อาหารของนักเรียนเนี่ยเป็นอย่างไร จะมีอาหารน่าทานหรือจัดโต๊ะน่าทานขนาดไหน นะครับโดยให้นักเรียนครับถ่ายรูปการจัดโต๊ะอาหารของนักเรียน ส่งภายในแชทซูมนะครับโดยแท็กชื่อคุณครูเหมือนเดิมนะครับแล้วพร้อมส่งภาพมาว่าอาหารมื้อ เอามื้อเย็นดีกว่าเนาะ นะครับเพราะส่วนใหญ่เราจะทำมื้อเย็นพร้อมหน้าพร้อมตากันก็มื้อเย็นของผมเนี่ย หน้าตาเป็นเช่นไรการจัดโต๊ะอาหารเป็นเช่นไร นะครับส่งมานะครับจะได้ทานอาหารได้อย่าง อร่อย นะครับแล้วครูโจ้จะรอดู นะครับแล้ว ในคาบต่อไปครับ เราจะ ซูมกัน เนาะเราจะซูมกันโดยพูดคุยผ่านกันครับ เราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ